สวัสดีครับของดีอบตวันนี้ท่านผู้ชมครับมีหลากหลายเรื่องราวด้วยกันที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับจะนำมาจากพื้นที่แต่ละอบตต่างๆ โดยเฉพาะวันนี้ผมมีเรื่องพิเศษครับที่จะพาท่านผู้ชมไปในจังหวัดสามชายแดนภาคใต้ มีเรื่องที่น่าสนใจที่แสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีที่เกิดขึ้นในสถานที่ทำงาน พลาดไม่ได้ครับตอนท้ายๆนะครับวันนี้เรามาเริ่มต้นกันก่อนนะครับผมจะพาพี่น้องประชาชนไปที่จังหวัดตากอำเภอแม่สอดนะครับดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ครับนายกเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตากนะครับมีเรื่องดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับได้ให้นักรบฝีมือดีนะครับที่เรียกว่าเคยสู้เคยรบมาในสมรภูมิต่างๆเยอะแยะมากมายครับแต่วันนี้มารบกับขยะให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวได้ ลองไปฟังดูนะครับเขาฉายาว่าหมวดอีททำอย่างไรทำไมจึงให้พื้นที่ตรงนี้จากบ่อขยะเหม็น ในขณะเดียวกันกลายเป็นพื้นที่สีเขียวได้เชิญติดตามครับ เทศบาลนครแม่สอดได้จัดให้พื้นที่บริเวณตรงนี้เป็นพื้นที่กำจัดขยะ ในขณะเดียวกันหากมองผิวเผินแล้วดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับคำว่าขยะเลย ทั้งนี้เวลาผ่านไปประมาณ ห้า ปีกลายเป็นพื้นที่สีเขียวขึ้นมา โดยผู้ที่ดำเนินการเรื่องนี้คือหมวดอีทนักรบสมรภูมิร่มเกล้านั่นเอง
ที่นี่เขาเรียกอะไรฮะ
บ่อขยะเทศบาลนครแม่สอด ถ้าเรียกตามภาษาราชการก็จะเรียกว่าสถานีกำจัดขยะมูลฝอยเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งตั้งอยู่ที่ หมู่ที่สิบนะครับ เลขที่สามหนึ่งเจ็ดหมู่ที่สิบ ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ
ความสะอาดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ต้องยอมรับว่าเป็นฝีมือของอดีตนักรบสมรภูมิร่มเกล้านั่นเอง
ครับเดิมทีในบริเวณนี้เป็น
มีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรลองฟังดู
เขียวแบบนี้ไหมครับ เริ่มแรกที่ก่อตั้ง
เริ่มแรกที่เข้ามาตั้งแต่เดือน กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บริเวณ ตรงนี้มีแต่ขยะมูลฝอยนะครับ เราดำเนินการเก็บขยะมูลฝอยที่อยู่ รอบๆสำนักงานเนี่ย บริเวณ เนี้ยทั้งหมดเนี่ย ทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ เอาขยะทั้งหมดเก็บขึ้นไปไว้บนบ่อนะครับ แล้วก็เริ่มดำเนินการปลูกต้นไม้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันนะครับ ผมในฐานะ ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทคลีนเพนนิ่งนะครับ ซึ่ง อดีต เมื่อก่อนเคยรับราชการอยู่ในกองทัพอากาศ นะครับ แล้วก็ได้ ขอลาออกจากกองทัพอากาศมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เป็นอดีตทหารผ่านศึก ซึ่งเคย ไปช่วย ทำงาน อยู่ที่ สมรภูมิร่มเกล้าจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งขณะนั้นกำลังทำการรบกับ กับ ประเทศลาวนะครับ แล้วก็หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็ลาออกทำงานมาเกือบ ห้า ปีแล้วครับ ที่ดูแลบ่อขยะแห่งนี้ โดยแผนงานต่างๆที่บริษัทได้ทำเนี่ย ต้องอยู่ภายใต้ ข้อกำหนด หรือความกำกับควบคุมดูแลของเทศบาลนครแม่สอด โดย กองช่างสุขาภิบาล จะเข้ามาร่วมวางแผนในการดำเนินงาน ทั้งในทั้งในด้านการกำจัดขยะนะครับ และการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นพื้นที่สีเขียว เพื่อให้เป็นบ่อขยะที่สะอาดที่สุดนะครับ นโยบายของท่านนายกเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ท่านให้คำแนะนำและขอขอความกรุณาเน้นย้ำมาเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติ การดูแลขยะมาต้องควบคู่ไปกับธรรมชาติ ปรับธรรมชาติ เพื่อไม่ให้ บ่อขยะแห่งนี้ มีแต่ขยะใช่ไหมครับ สิ่งที่สามารถทำให้ ธรรมชาติในบ่อขยะเนี่ย สวยงามได้ก็คือต้นไม้นะครับ ในเรื่องนี้ ทางเทศบาลนครแม่สอด โดยท่านนายกฝอท่านดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอดถึงได้สนับสนุนต้นไม้มาให้เราช่วยปลูก ในเมื่อต้นไม้ทุกต้นที่ให้มานะครับ เราก็ต้องดูแลต้นไม้ของท่านทุกต้นให้ดี
จากความมุ่งมั่นในการทำพื้นที่บ่อขยะให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวนี้ กลายเป็นผลดีกับบริษัทที่ดำเนินการในเรื่องนี้ สุดท้ายจึงได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจที่สุด
ทางบริษัท Clean Planning เนี่ยเคยได้รับรางวัล เขาเรียกว่ารางวัลอันทรงคุณค่า ของจังหวัดตากนะครับ จากสมาคม ผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชน ของจังหวัดตาก เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ รางวัลนี้ได้มอบให้กับ ทาง บริษัทโดยมีผมเป็นผู้ไปรับที่จังหวัดตากนะครับ เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งเป็นรางวัลเกียรติยศ และเป็นรางวัลที่ผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ บางคนเขาบอกว่าทำไมผมถึงเก่งนักที่สามารถ ทำให้บ่อขยะแห่งนี้เขียว ผมบอกว่าไม่ใช่ตัวผมครับ แต่เป็นเพราะพนักงานทุกคนของบริษัท คลีนแพลนนิ่ง ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของเทศบาลนครแม่สอด มีความใส่ใจ ทำงานกันด้วยจิตใจ มีจรรยาบรรณนะครับ รักองค์กรนะครับ ทุกอย่าง เรา เราสร้างมากับมือ สองมือเราเนี่ยต้องมีใจครับทำงานทุกอย่างถ้าใจเราไม่พร้อมเราไม่สามารถที่จะทำงานสำเร็จครับ
จากนักรบในสมรภูมิร่มเกล้าได้รับฉายานามใหม่ว่าเป็นมนุษย์ขยะปลูกต้นไม้ สิ่งสำคัญที่สุดมนุษย์ปลูกต้นไม้รายนี้ต้องการที่จะให้ประชาชนทั่วไปปลูกต้นไม้ในสำนักงานของตัวเองเสียก่อน หลังจากนั้นจึงขยายไปปลูกต้นไม้ทั้งประเทศ
อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับว่า เรามาช่วยกันรักษาโลกใบนี้ให้เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ร่วมกันปลูกต้นไม้ในสำนักงานของท่าน คนละต้นสองต้นต่อปีนะครับ และรักษาต้นไม้เหล่านี้ไว้ให้รอดชีวิตมาได้ ต้นไม้เนี่ยไม่ยากครับปลูกไม่ยากแต่การดูแลยากครับก็หมายความว่าในเมื่อท่านปลูกแล้วท่านก็ต้องดูแลด้วยตัวท่านเองด้วยนะครับ มันรดน้ำมันดูแลนะครับ ภายในเวลาไม่กี่ปีครับสำนักงานของท่านและโลกใบนี้ของเราจะเป็นพื้นที่สีเขียว ต้นไม้ช่วยลดมลภาวะให้กับโลกได้เป็นอย่างดีช่วยกรองมลพิษช่วยกรองฝุ่นละอองนะครับช่วยกรองอากาศนะครับให้ออกซิเจนเพิ่มออกซิเจนให้กับ สำนักงานของท่านและโลกใบนี้นะครับ ผมจึงขอชวนเชิญผมจึงขอเชิญชวนท่านร่วมกันปลูกต้นไม้ด้วยมือของท่านนะครับเพื่อโลกของเราเพื่อสำนักงานของเราเพื่อประเทศชาติของเรานะครับ ขอบพระคุณนะครับ
ทั้งหมดนี้แหละครับเป็นฝีมือของอดีตนักรบสมรภูมิร่มเกล้าครับเรืออากาศตรีทวีเกียรติบัวหลิม เรียกว่ามาลบกับขยะ ตอนนี้ได้รับชัยชนะเช่นกันนะครับ คือได้พื้นที่สีเขียวมาแทนบ่อขยะครับ ทั้งหมดนี้แหละครับ คนไทยถ้าปลูกต้นไม้คนละต้นได้ธรรมชาติกลับคืนมาได้อย่างแน่นอน